คุณโน้ตอุดม ผมพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ผมได้ดูคลิปที่เป็นกระแสของคุณแล้ว ผมรู้สึกไม่สบายใจ และผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกัน
นะ ท่านอาหูดำนะฮะพลตำรวจหูดำท่านนี้ท่านก็บอก ไอ้โน้ตมึงบิดเบือนนะ นะอาไม่สบายใจเลยมากเองเนี่ยบิดเบือนมากนะ รู้ไหมเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะที่เองพูดเนี่ยนะ โคตรจะบิดเบือนเลยทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดแล้วเองเนี่ยเป็นถึงขั้นนักพูดนักอะไรเนี่ยนะเด็กๆเยาวชนก็ดูเองเยอะแล้วเองไปพูดบิดเบือนแบบนี้เด็กๆมันก็เข้าใจผิดกันหมดสินะว่าการพอเพียงมันต้องปลูกผักปลูกอะไรมันไม่ใช่ การพอเพียงมันคือการพอประมาณพอดีแก่ตัวเอง นะเออทำอะไรให้มันพอดีพอประมาณกับตัวเองไม่ได้ว่าห้ามจนไม่ได้ว่าอาต้องไปนอนให้แมงหวี่ตอมตานี่ไม่ใช่ นะไม่ได้ว่าโอ้จะต้องไปนอนเอ่ออยู่คนเดียวแล้วก็ไปปลูกผักอันนี้ไม่ใช่ ต้องเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะ เออไม่เห็นเหรอที่เขาปลูกผักร้าน ไอ้ผักดังอ่ะโอกระจูอ่ะเห็นไหม เออเขาก็ปลูกผักขายผักกันรวยกันไม่รู้ต่อเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นน่ะ นะร้านผักสลัดดังที่เขาเปิดตามห้างอ่ะเขาก็ผักปลอดสารพิษกันหมด นะ เออเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเงี้ย นะ เองจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ ร้านผักดังโอ้โหขายผักขายสเต็กอย่างเงี้ยเขาก็ปลูกผักอะไรนะจากผัก สู่สู่จานคุณอะไรเขาก็ มีสโลแกนของเขาอะ เห็นไหมจานไม่ถูกๆนะ เออ ขายผักใครบอกจนใครบอกต้องจนไม่จริง ขายผักรวยๆเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย ร้านผักเนี่ย เออ ผักออร์แกนิกสดสะอาด นะเขาก็ปลูกกันได้ เขาไม่เห็นจะต้องไปใช้ยาฆ่าแมลงอย่างที่ไอ้โน้ตว่าเลยโอ้ยเขาใช้ยาฆ่าแมลงทั้งนั้นเนี่ยบิดเบือนนะบิดเบือนนะ เออ นะครับผักในห้างอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นร้านสลัดร้านอะไรที่มันดังๆอ่ะ เออ เขาก็เอาผักออร์แกนิกทั้งนั้นผักปลอดสารพิษทั้งนั้น นะ เราขายจานหนึ่งแพงด้วยไม่ใช่ถูกๆนะครับผักโครงการหลวงที่เขาขายกันในห้างอ่ะใช่ไหมเห็นไหม เขาก็ขายแพงๆกันทั้งนั้น เออ นะไม่เห็นมีใครจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลย นะครับเนี่ยพูดไปบิดเบือนนะทำให้คนเข้าใจผิด นะทำให้คนเนี่ยดูถูกพอเพียงดูถูกอะไร นะ เออ แล้วพอเพียงนี่มันก็ไม่ใช่ว่าแค่ขายผักนะขายอย่างอื่นเยอะแยะ นะครับเนื้อสัตว์นี่ก็เป็นพอเพียงเหมือนกันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็ อะไรนะเอามาทำสเต็กเนี่ย เออ เยอะแยะ นะครับร้านดังๆทั้งนั้นน่ะร้านซิสเลอร์ร้านอะไรเขาก็ใช้ผักออร์แกนงออร์แกนิกกันหมดอ่ะ เออ มีแต่โน้ตเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวคิดว่าไปปลูกผักแล้วต้องใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยเจตนามันต้องการจะด้อยค่าพอเพียงไงเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้พวกด้อมส้มเนี่ยนะมันเอาไปต่อยอดไง นะแล้วมันจะได้ไปแซะแกะก่อนบ่อนทำลายสถาบันนะเห็นไหม เออ เนี่ยมาสร้างความแตกแยกให้สังคมเนี่ย นะ รู้ไหมประเทศไทยอยู่ได้เพราะเศรษฐกิจพอเพียงนะ ถ้าไม่มีเศรษฐกิจพอเพียงป่านนี้ประเทศไทยเรานี่นะล่มสลายแบบเวเนซุเอลาแล้ว ถ้าไม่มีผักโครงการหลวงถ้าไม่มี โครงการดอยคำดอยตุง นะ เนี่ยนะครับประเทศไทยจะเป็นไงก็ไปปลูกฝิ่น ท่านได้ปลูกผักเนี่ยท่านจะได้เกษตรกรจะได้ไม่ปลูกฝิ่นไม่ได้ไปปลูกกันอะไรไปปลูกแบบสารเสพติดอ่ะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ